แม้ว่าเกษตรกรรมจะเป็นวิถีชีวิตที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน และสามารถสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติได้ แต่เกษตรกรในหลายพื้นที่ก็ยังขาดโอกาสในการพัฒนาอาชีพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร จึงมีพระราชดำริให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำการศึกษาพัฒนาเรื่องที่ดินและแหล่งน้ำเพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมต่อการเกษตร ตลอดจนอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ก่อนที่จะพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ในพื้นที่บ้านกองแหะ หมู่ที่สี่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ และพระราชทานชื่อโครงการเกษตรวิชญา อันหมายถึงปราชญ์แห่งการเกษตร จากวันนั้นถึงวันนี้ โครงการเกษตรวิชญาได้จัดสรรพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไร่ และคัดเลือกเกษตรกรต้นแบบ หกสิบ ราย ให้มีที่ดินทำกิน ภายใต้การสนับสนุน พัฒนา และถ่ายทอดองค์ความรู้จากโครงการ ตั้งแต่การเตรียมพื้นที่ การปรับปรุงดินและน้ำ การให้เมล็ดพันธุ์ ตลอดจนช่องทางการจัดจำหน่าย
ที่นี่เกษตรกรเมื่อก่อนเขาก็ทำไร่นะทำไร่ทำอะไรตามภาษาทำแบบพื้นบ้านพื้นฐานอะไรทั่วไป ก็มีพืชผักทั่วไปของเมืองเหนือนี่แหละวันนี้โครงการของเราก็มีแผนที่จะดำเนินการในเรื่องกับพัฒนาเรื่องการตลาด ควบคู่กับการผลิต โดยกำหนดพืชโดยเอาการตลาดนำเขาพยายามจะหาออเดอร์หาพยายามหาพืชใหม่ที่ตลาดต้องการ จนในที่สุดแล้วพื้นที่ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นพื้นที่ทำการเกษตรแบบอินทรีย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
จากพระมหากรุณาธิคุณและสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชทานพื้นที่ทำกินให้อาชีพแก่เกษตรกร เปรียบดั่งน้ำทิพย์ที่ทำให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ก่อนนั้นค้าขายครับ ก็ได้ทำทำกินอยู่แปลงนี้ก็เลยมาทำแล้วก็รายได้ดีครับ ตั้งแต่พระองค์มอบให้ที่ทำกิน ก็ได้ปลูกแม่ได้เงินดีอยู่ครับ พอเลี้ยงชีพเลี้ยงลูก บางคนก็ยังส่งลูกเรียนจบปริญญาครับ
โครงการเกษตรวิชญาได้พัฒนาพื้นที่ทางการเกษตร เป็นศูนย์เรียนรู้การเกษตรสมัยใหม่บนพื้นที่สูง ทำงานบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ความรู้แก่เกษตรกรทางด้านการพัฒนาพันธุ์พืช สนับสนุนการเพาะปลูกแบบขั้นบันไดแบบผสมผสานให้เหมาะสมกับพื้นที่ อาทิ แมคคาเดเมีย โกโก้ อะโวคาโด ต้นพลับ และเกาลัด สลับกับการปลูกชาอัสสัมบนแนวคันหญ้าแฝกตลอดจนพืชเมืองหนาวต่างๆ สาธิตการปลูกพืชหมุนเวียนรอบการเก็บเกี่ยวระยะสั้น แบบอินทรีย์ที่ปลอดภัยจากสารพิษ อาทิ มะเขือม่วง ไซโยเต้ และพืชสมุนไพรท้องถิ่น
เมื่อก่อนนี่ต้นทุนสูง เกี่ยวกับการที่ใช้เคมีครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้หันมาใช้อินทรีย์ครับ เพราะว่ามีหน่วยงานส่งเสริมอยู่ครับผม คือว่าต่อไปนี่เราจะลดเคมีครับผม คือว่าต้องหันมาใช้ชีวภาพทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเรามีตลาดชีวภาพอยู่แล้วครับ จะทำให้เกษตรกรลดต้นทุน แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาครับ
นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมและถ่ายทอดองค์ความรู้ในการปลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่สายพันธุ์เชียงใหม่และหม่อนใบพันธุ์บุรีรัมย์ปลอดสารพิษให้แก่เกษตรกรก่อนเพิ่มมูลค่าแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิน้ำหม่อนพร้อมดื่มและชาใบหม่อนที่พิถีพิถันในทุกขั้นตอนการผลิต ในส่วนพื้นที่ป่าไม้นอกจากปลูกป่าตามหลักวิชาการป่าไม้เพื่อป้องกันไฟป่าแล้วยังส่งเสริมให้ปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้าสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่เกษตรกรอีกด้วย
ชาวบ้านก็มาปรึกษาหรือว่าจะหาวิธีไหน ที่บ่ให้ไฟป่ามันเกิดนะครับ แล้วผมก็มีแนวคิดว่าผมเคยไปหอนที่อื่นมาเนาะ ก็ว่าบ้านเปิ้ลอะไม้เปิ้ลใหญ่เปิ้ลสูงหมดตั้งปืนมันเป็นกาแฟชาวบ้านก็ดูแลกาแฟได้ผลผลิตจากป่าป่าเปิ้ลก็ใหญ่ขึ้นผมก็เลยมาเสนอกับกรมป่าไม้ครับ
ที่สำคัญยังมุ่งปลูกจิตสำนึกและถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่นให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ให้ร่วมกันฟื้นฟูดูแลและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าผ่านโครงการธนาคารอาหารหรือฟู้ดแบงก์
เราพัฒนาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในชุมชนนะครับให้เขายืนอยู่ได้แล้วมีการลดรายจ่ายโดยการที่ว่าคำว่าธนาคารอาหารชุมชนในตรงนี้ก็คือว่าหนึ่งร่วมกันสร้างร่วมกันปลูกคือการฝากนะครับร่วมกันดูแล ร่วมกันใช้ การใช้ก็คือการถอนนะครับ สุดท้ายที่เราจะมุ่งไปสู่ก็คือ เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ของเกษตรกรเองของชุมชนและของประชาชนโดยทั่วไปครับผม
ความสำเร็จของโครงการเกษตรวิชญาเกิดจากการสืบสาน รักษา และต่อยอดในการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน ทั้งพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ และทรัพยากรป่าไม้ ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข พระราชทานพื้นที่ทำกิน สร้างอาชีพความอยู่ดีมีสุขให้แก่เกษตรกร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงห่วงใยเกษตรกรชาวไทยเสมอมา